Random Fan Art วันนี้ขอขอบคุณผลงานจากคุณ Yes I Weep ในภาพเนี่ยก็จะเป็นตัวผมในร่างของ Noli skin Umbra นั่นเอง ซึ่งเขาทำออกมาได้โคตรเท่เลย และสำหรับใครที่มี fan art เฟี้ยวๆโหดๆอยากจะโชว์เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของผมเลยนะ และสักวันคุณก็อาจจะได้กลายมาเป็นคนที่จะถูกอัญเชิญมาที่แห่งนี้ก็เป็นได้ Random Fan Art วันนี้ขอขอบคุณผลงานจากคุณโจ๊กหมู ในภาพเนี่ยก็จะเป็นตัวผมในร่าง Noli ที่กำลังอาละวาดฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตอยู่นั่นเอง และสำหรับใครที่มี fan art เฟี้ยวๆโหดๆอยากจะโชว์เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของผมเลยนะ และสักวันคุณก็อาจจะได้กลายมาเป็นคนที่จะถูกอัญเชิญมาที่แห่งนี้ก็เป็นได้
อุ้ยด่านนี้ทุกคนอุ้ยได้อยู่โล่งโล่ง
<laughs> Yeah, boy.
อุ้ยด่านมันโล่งได้ได้ได้ โอเคโอเคด่านนี้ได้เลยด่านนี้คือได้เลย ทีนี้ก็แค่รอ รอมาถึงเวลาออกหากินอุ้ยอุ้ยเซอร์เซอร์มันปั่นไฟกันทุกคนปั่นไฟแล้วนะอุ้ย เห็นปะน่ะคือถ้าแบบเป็นตอนปกตินะผมจะปาโนว่าไปอือหือฟินฟินบอกเลยตรงนั้นน่ะ น่าจะแบบน่าจะโดนไม่ต่ำกว่าสองตัวบอกเลย เนี่ยไอ้พวกชิวๆอย่างเงี้ยมันต้องโดนผม แต่แบบรอบนี้เราตั้งใจแบบออกล่าหนึ่งนาทีสุดท้ายไงมันก็ต้องแบบอดใจไว้ก่อนถึงแบบมันจะน่าปาแค่ไหนก็เหอะ เฮ้ยเอาจริงดิมันไม่มีใครขึ้นมาหรอวะ โอ้โหแล้วเดี๋ยวหัวแล้วนะ แล้วไอ้ทูทามตัวนั้นมันเป็นอะไรวะนะเอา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  เอาเอาเอามานี่ละ เอาไม่เดี๋ยว อืมแย่ละ อุ้ยแล้วทุกคนมันมันมีคนขึ้นมาหามแล้วทุกคนมันมองมันมองโย่ โอ้โหเต้นด้วย เฮ้ยทุกคนบางทีไอ้ไอ้แบบไอ้คนนี้มันอาจจะแบบเป็นเป็นคนแรกที่โดนผมฆ่าตอนหนึ่งนาทีก็ได้ทุกคนโอ้โหแล้วมันมา แม่งแทงหลังผมแน่ทุกคนดูจากทรงหลังว่าแล้ว โอ้โหทุกคนแย่แล้ว Can I backstab you ไม่ต้องขอแทงเลยตัวเมื่อกี้มันก็ไม่ขอมันก็เดินมาแทงเลย โคตรแย่ทุกคนอย่างนี้คือแบบ โอ้โหมันก็จะมีเกิดกัน โคตรแย่ทุกคนผมบอกเลย แย่แล้วพวกมันเก็บ stack ทุกคน นั่นมันมาใหม่อีกแล้วมันจะมาเก็บ stack กันเควสดันกูเข้ามุมทีเควสไม่ ไม่เอา อุ้ยมันเสียบล็อกแต่ว่า โอ้โหสี่สิบวิทุกคน โอ้โห อ่ะไอทูไทม์ตัวเนี้ยไอภาพปิดตามันได้ทุกคน แต่แต่ไอนี่ไอไอไอตัวกูนมันยังไม่ได้ทุกคน โอ้โหอย่างนี้มันได้หมดอะทุกคนแย่แล้ว โอ้โหอย่างนี้ผมต้องฆ่าฆ่าเควสนะทุกคน ฆ่าสองคนนี้ไม่ได้นะมันเกิดใหม่ทุกคน เอ้ยแปดวิแปดวิ อ่ะเดี๋ยวผม shift lock อะ kill me ไปวับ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  ไปไปไป ตีมาเลยตีมาเลยตีมาเลย เฮ้ยสวย อือหือหูแหกโค้ง โอ้ยแย่แล้ว ต้องฆ่าเควสทุกคนเพราะว่า เออโอเค อุ้ยมันจะแทงหลังผมมันจะแทงหลังผม สวยคม ต่อไปก็นูบทุกคนผมเห็นแล้วผมเลงก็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 ไป หนึ่งทีก่อนเพื่อน ฮึบ แล้วก็ตีทุกคนแล้วก็ตี เอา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  เอาเอาอย่างนี้ฟรีอย่างนี้ฟรีเวลาฟรี คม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 ทุกคน โอเคแล้วก็ warp ไปก่อน อยู่ตรงไหนกันบ้าง ปาไปก่อน โอเคอันนี้คือเป็นพวก full time ทุกคนเราจะไม่เล่น เรามาเล่นไอ้พวกคนที่มันอยู่ไกลๆนี่ Noli มันต้องเล่นทีเผลอ โอ้โห โอ้โหผมก็ไม่ได้มอง เนี่ยนะทุกคน มันอยากจะเป็นฮีโร่ไม่อยากจะเป็นวัยรุ่นพลิกเกม โอ้โห โอ้โหคมซะด้วย มันก็คมของมันมันก็มีของของมันเฮ้ยอยากกินอยากกินน้องอยากกินน้อง พุ่งก่อนหนึ่งที แล้วก็โค้งไป ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนคือถ้าโดนมันก็จะแบบ มันก็จะอันตรายเกินถ้าเกิดเมื่อกี้มันโดนมันก็จะแบบ เดี๋ยวเขาก็นึกว่าแบบ ไปฝึกมาจากไหนเฮ้ยขี้โกงเกิน step อะ โอ้ต้อง ผมต้องฆ่ามันแล้วสักคนหนึ่งก่อนทุกคนเฮ้ยแต่มีอีแต่มีอีเลียสทุกคน อ่ะตีให้เจ็บก่อนตีให้เจ็บก่อน มีอีเลียสทุกคน อ่าอีเลียสอยู่ไหนอีเลียสอยู่ไหนอีเลียสอยู่ในนั้นทุกคน ผมต้องพุ่งไปว่ะ โอ้ยโอเคอย่างน้อยเกิดใหม่ละ ทูไทม์เกิดใหม่ด้วยเลือดห้าสิบ แต่เกิดตรงไหนอันนั้นปัญหา เดี๋ยวโอเคทุกคนแต่เวลาเพิ่มอยู่ ไล่ไล่ไล่นูบแทนไล่นูบแทน เฮ้ยดิมันนี่มันอีเลียสดิ อะไร ทำอะไร เอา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 อาการมันเป็นยังไงอะเรา อาการมันเป็นยังไง เมื่อกี้เห็นเป็นเตโต้ทุกคนแต่เตโต้ผมไม่อยากไล่ เดี๋ยวเราดูนะว่า อีกคนนึงอยู่ไหนอยู่ตรงนั้นผมปาไปเลย ปาไปเลยดังปรูม แล้วมันแทงอะไรของมันวะหน้า เฮ้ยมันอะไรอะมันมันมันไหวปะเนี่ยเฮ้ยอาการมันไหวปะเนี่ย คือหลอกไปฝั่งนี้แล้วไปฝั่งนี้แล้วไปฝั่งนี้แล้วแล้วแล้วปาฝั่งนี้แล้วพุ่งแล้วปาฝั่งนี้แล้วไงต่อแล้วพุ่งไปแล้วโอ้โหมง ลกไปนิดนึง ลกไปนิดนึงนะ ปาไปดักไป คมไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวโดนเขาก็จะหาว่าแบบเฮ้ย เป็นใครอะทำไมมัน อ่ะไอ้นี่ปิงละไอ้นี่มันปิงโชว์กูหนึ่ง step แล้วอืม เอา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 อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คือยังไง อันนี้อาการเป็นยังไงอะ อันนี้คืออาการเป็นยังไงอะ อันนี้คือกะอุ้ย อุ้ยเกือบสวยเกือบสวยเกือบสวยอันนี้ก็ปามุมไปเลย ปาบีบทุกคนปาบีบต้องปาบีบ เล่น Noli ต้องจากการปาบีบพื้นที่ ต้องรู้จักการปาบีบพื้นที่แล้วไป ก็โดนไปอันหนึ่งนาทีอะ ไอพวก two time game stack ก็ไม่เท่าไหร่ไม่ใช่ละ ก็ก็ก็เกือบแย่เหมือนกันก็ก็เยี่ยวเหนียวอยู่ตาเนี้ยมันก็เหนื่อย ทุกคนดูเวลาดิ ห้านาทีอะตานี้ลอกกูไปห้านาทีโคตรนานอะ
และ challenge Noli หนึ่งนาทีสุดท้ายเนี่ยมันก็ complete แล้วไงทุกคน และประเด็นคือตามเมื่อกี้ที่ผมทำหนึ่งนาทีไปเนี่ยมันก็มีคนที่แบบโดนผมตบใน map นั่นแหละพิมพ์มาว่าพวก Noli เนี่ยแม่งเป็นฆาตกรที่ทำ challenge เวลาโคตรยากเลยเพื่อน ซึ่งในความคิดผมเนี่ยผมก็คิดว่าจริงนะทุกคนคือการที่ผมเอา Noli ไปเล่นตอนหนึ่งนาทีสุดท้ายเนี่ยมันเป็นอะไรที่บ้ามากๆทุกคนโอ้โหโอ้โหใจเย็นน้องโอ้โหใจเย็นโอ้โหอยู่กันอย่างเยอะทุกคน อ๋อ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 นี่เนี่ยเนี่ยคือเราเป็นแบบนี้ไงเนี่ยคือเราอยู่แบบอยู่ดีๆไม่ชอบไงต้องมาแบบโอ้โหมาตรงมาเต้นยั่วเป็น two time แท้ๆนี่ก็โดนผมอะ โอ้โหแล้วนี่ไง ตาที่แล้วมันพุ่งคมไปไงทุกคนมันก็ต้องแบบพุ่งชนกันบ้างก็มันเอาแบบความสามารถไปใส่ตานั้นหมดแล้วอะตานี้มันก็อาจจะแบบ drop ๆหน่อยนะคือก่อนที่ผมจะเล่น Noli เนี่ยผมก็ได้ลองเอา วัน เอ็กซ์ แล้วก็ Slasher เนี่ยไปลองทำ challenge นี้ดูซึ่งปรากฏว่ามันทำง่ายมากทุกคนโดยเฉพาะ วัน เอ็กซ์ คือ วัน เอ็กซ์ เนี่ยตอนที่ผมกำลังแบบรอเวลามันหมดเนี่ยมันก็จะมี sur มากองกองรวมกันอยู่ สามสี่ ตัวใช่ไหมผมก็แค่ปามีดให้มันโดนสักสองคนนะแล้วก็ใช้ skill Mass Infection บึ้มไปแค่เนี้ย sur มันกุมท้องเลยทุกคนทีเนี้ยผมก็แค่ไล่ตีไป สองสาม ทีมันก็ตายแล้วทุกคนแค่เนี้ยง่ายๆเลย วัน เอ็กซ์ แล้วพอผมลองไปเล่น Slasher ดูบ้างเนี่ยมันก็ง่ายเหมือนกันทุกคนคือเวลาเราทำ challenge หนึ่งนาทีเนี่ยเราต้องรอเวลามันเหลือหนึ่งทีสุดท้ายใช่ปะแล้วระหว่างที่เรารอเนี่ยมันก็จะชอบแบบมี sur คิดว่าเรา เอ เอฟ เค มันก็จะแบบมายืนกองกองกันอยู่ตรงหน้าเราบ้างบางคนก็มาเต้นอะไรแบบเนี้ยพอถึงเวลาออกล่าของเราเนี่ยผมก็แค่กด skill E ทำ combo เลือดไฟฟ้าใส่แล้วก็ตามไปตีต่ออีกทีสองทีตาม skill Q ไปแค่นี้มันก็ตายเลยทุกคนแต่สำหรับ Noli เนี่ย Noli มันเป็นฆาตกรสไตล์ jump scare สไตล์ปั่นป่วน sur มากกว่าทุกคนมันไม่ใช่สไตล์แบบไล่ล่าดุดันเหมือน Slasher หรือว่า วัน เอ็กซ์ น่ะแล้วพอเราเอาฆาตกรที่มันไม่ได้ไล่ล่าดุดันมากๆเนี่ยไปบังคับให้มันต้องเล่นแบบดุดันนะทุกคนมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะฝืนๆหน่อยอ่ะคือสำหรับผมเนี่ย Noli แม่งก็หนักกันนะทุกคนแต่มันมีฆาตกรที่หนักกว่าอีกทุกคนนั่นก็คือจอห์นโดคือจอห์นโดเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้นะว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องพยายาม set trap หลายๆที่ในจุดที่ sur มันจำเป็นต้องเดินผ่านอ่ะและคือถ้าเกิดเราทำ content หนึ่งนาทีสุดท้ายเนี่ย ไอ้จอห์นโดมันจะเอาเวลาไหนไปตั้งกับดักกับผมถามก่อนแต่ที่ทุกคนฟังผมบ่นๆมาเนี่ยทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะคือผมถามจริงมันจะมีใครบ้างเอาฆาตกรไปเล่น content หนึ่งนาทีสุดท้ายในเมื่อเกมมันมีเวลาให้ตั้งสามนาทีกว่าผมถามจริงสำหรับ challenge หนึ่งนาทีเนี่ยก็ใครว่างก็ไปทำนะแต่ก็ผมคงไม่ทำแล้วแหละแม่งเหนื่อยจัดๆเลยทุกคนเกมมันมีเวลาให้ตั้งเยอะตั้งแยะไปเล่นทำไมนาทีสุดท้ายบ้าปะเนี่ยนี่ไม่โดน
体頭みなぎってゆくな背中に今羽が生えたならば暗闇からさらば、飛び立ってゆく彼方。